ลดเหล้าลดรายจ่าย แค่วันละร้อยรวยเป็นล้านในเวลาแค่ 10 กว่าปี อยากรู้ไหมครับว่าทำได้ยังไง มาฟังเคล็ดไม่ลับจากอาจารย์การเงินอย่างผมที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้กันครับ จริงๆคำตอบว่าทำไมถึงจนไม่รวยสักที หลายคนก็ตอบได้ว่าอาจจะเพราะเมาเพราะเหล้านั่นเองใช่ไหมครับ แต่ถ้าลดเหล้าได้ วันนี้ผมจะบอกวิธีรวยแบบไม่ต้องลุ้นหวยให้คุณฟังครับ รู้ไหมครับว่าแต่ละเดือนผู้ดื่มหนักเป็นประจำเขามีค่าใช้จ่ายในการดื่มสุราเฉลี่ยสูงถึง 3,722 บาทต่อเดือน ไปกับอะไรก็ไม่รู้ที่ทำร้ายสุขภาพของเราอีกด้วยนะครับ แต่ถ้ารู้จักเอาเงินก้อนนี้ครับมาออมหรือว่าลงทุน คุณรู้ไหมครับว่าใน 1 ปีคุณจะมีเงินเก็บเกือบครึ่งแสนเลยทีเดียว ทิ้งเวลาไปอีกแค่ 12 ปี เงินลงทุนของคุณก็จะงอกเงยเป็นล้านได้ไม่ยากเลยครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณลดเหล้าได้ เงินที่ประหยัดได้เอามาต่อยอดทำอะไรได้บ้าง ปลดหนี้ท่องเที่ยว ซื้อของให้พ่อแม่ เป็นทุนการศึกษาเพื่ออนาคตที่มั่นคงของลูก หรือเก็บเอาไว้เป็นทุนเพื่อเปิดกิจการเล็กๆ เป็นของตัวเอง เห็นไหมครับว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นแค่ไหน ในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์ด้านการเงิน แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับการวางแผนการเงินมาเป็น 10 ปี ผมขอบอกเลยนะครับว่าไม่มีอะไรแล้วครับที่จะทำกำไรได้ดีเท่าการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เงินทุกบาทที่คุณเซฟได้ครับ ถ้าเก็บเอาไว้ลงทุน มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณในอนาคตแต่ถ้าเอาไปซื้อเหล้ามันก็หายไปกับปัสสาวะแค่นั้นเอง แถมยังอาจจะทำให้คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพตามมาอีกไม่รู้จบเลยใช่ไหมครับ อยากเลิกเหล้าลดแอลกอฮอล์ต้องทำยังไงล่ะครับ ก็เริ่มจากลดปริมาณลงวันละนิด จดสถิติไว้ครับว่าดื่มไปแล้ววันนี้กี่แก้วกี่กระป๋องกี่แบรนด์กี่กลมคิดเป็นเงินเท่าไหร่ พอได้เห็นตัวเลขชัดๆว่าเงินที่เสียไปนั้นจริงๆแล้วเราเอาไปทำอะไรให้มันดีๆกับชีวิตเราได้บ้าง แรงใจที่จะเลิกเหล้าก็มาเองล่ะครับ แล้วก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะเก็บเงินเหล้าวันละเท่าไหร่ อาจจะหยอดกระปุกโอนเข้าแอป หรือว่าฝากประจำก็ได้ เพียงแค่คุณทำประจำสม่ำเสมอ ก็จะเห็นยอดพุ่งแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ แต่ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆ ก็ไปหัดกินเหล้าฟรีตามงานเลี้ยงเพื่อนก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าอยากจะรวยต้องเลิกเหล้าครับ แล้วหันมาออมและลงทุน เท่านี้ชีวิตก็จะเปลี่ยน ใครพร้อมเป็นเศรษฐีมืออาชีพแบบนี้แล้วบ้างครับ Follow ช่องผมปิงธนาวัฒน์ไว้เลยนะครับ แล้วมาอัปเดตกันว่าวันนี้คุณ save เงินเหล้าไปกี่บาท ยิ่ง save มากยิ่งภูมิใจ ผมสัญญานะครับว่าอนาคตจะมี trick ดีๆ แบบนี้มาให้คุณติดตามเรื่อยๆ แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าลดเหล้าลดรายจ่าย เป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่ายๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไว้มาคุยกันว่าใครหยุดเหล้าได้กี่วันแล้ว สวัสดีครับ